ครับวันนี้เติมตู้ปันสุขนี่นะ100 บาท เนี่ยวันที่16 05 64ใช่ไหมวันนี้วันอะไร
ที่
พูดที่
วันอาทิตย์ครับ
วันที่เท่าไหร่
อาทิตย์ที่16ครับวันนี้ครับ
เดือน พูดดังๆ
เดือนพฤษภาคมครับ2564ครับ
จะได้มีสติจะได้รู้สติ นะ เราต้องรู้วันรู้เวลานี่เราอยู่ในวันอะไรเราอยู่ในเวลาอะไร ต้องมีสติ สติต้องระลึกได้นึกได้ นะ วันนี้ต้องไปลง เส้นฉีดวัคซีนนะ ที่ บ้าน ป้อนอุ้ยน้อยปวงสลาไอ้ในประสงค์นั่นนะ เข้าใจไหมครับ
นี่นะ
ฮะ
มันไปลงเส้นกันนะ
ลงเส้นก่อนนะ ลงชื่อไว้ก่อนฉีดไม่ฉีดนั่นอีกเรื่องดีไม่ดีไม่มียาด้วยมึงบอกให้ มึงจะไปคิดว่ามึงจะได้ฉีดนะ ต่อไปเนี่ยถ้าไม่มียานะมึงเข็มนึงเป็นปันสองปันพ่นอ่ะมึงเอาเงินที่ไหนไปซื้อฉีด เกิดเป็นให้ก็คนมีตังค์หรอ บ่ตกมาถึงมึงหรอเมื่อมึงได้สิทธิ์นี่มึงต้องเอาเข้าใจไหม เกิดนานไปโอ้คนนี้ก็จะเอาคนนี้ก็จะเอาทางหลังภายหลังมึงไม่ได้ลง เกิดมึงอยากฉีดขึ้นมากลัวตายแล้ววันนี้คนนั้นก็ฉีดคนนี้ก็ฉีด พอใครอยากฉีดมา ต้องมีเงิน2,000เอาเงินที่ไหนมาฮะ เข้าใจไหมที่บอกเนี่ย
เอาเงิน2,000ก่อนนะครับ
อ๋อต้องมี2,000ถึงได้ฉีดไม่งั้นจบเพราะเพิ่นให้สิทธิ์แล้วหรอให้ฟรีแล้วไม่ไปเอาหรอเข้าใจไหม เกิดบทมันแพร่มาไปหมด คนที่เพิ่นฉีดเพิ่นบอก8โรค ไอ้ที่มึงไม่ฉีดเอาแล้วบาดนี้เอาแล้วเหมือนไข่แดงเข้าใจไหม สมมุติความคิดง่ายๆเหมือนไข่แดงอ่ะมึงอยู่ในกลางไข่แดงอ่ะ ทุกคนเพิ่นฉีดหมดอ่ะมึงเหลือคนเดียว ที่ไม่ฉีดอ่ะมีโอกาสติดโรคเยอะเข้าใจไหม เด้อต้องไปนะเข้าใจไหม อ่ะไปเอาตู้ไปเอายกมือสูงๆอธิษฐานเอาเข้ามาอีกเข้ามาอีก อ่ะจะได้ซื้อกินอย่าไปกินเหล้านักบล่ำเหลือเด้อ กินได้แต่ให้พอประมาณรู้จักกิน ไม่ใช่มีร้อยกูจดร้อยเดียวจบเรียบบุดไม่ใช่เด้อโอเคนะครับ เท่าไหร่นะเท่าไหร่
ครับ 100 บาทครับ
เราดูดีๆไม่ใช่แบงค์ร้อยไหมล่ะฮะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ดูดิดูดิ เอามือออกดิมือออกเครื่องเลขให้เพิ่นจะได้เห็นเลขโอ้เลขงามเลขอะไรลองพูดดิ
เลขบนนะครับ
เรียงลงมาอู้ดังๆเลขอะไร
เลข 3จอจานเลข4 4 4 7 8 3 3 2ครับ ครับผมเลขบนนะครับ
อาจจะถูกหวยก็ได้นี่เลขงามขนาดเลย
ครับครับครับผมครับ
โอ้มันตรงเลขกับรถเลขรถในหนึ่งพอดีนี่ เนี่ยมาด้วยนี่ มันตรงกันเลยอ่ะใช่ไหม 332ใช่ไหม
ครับ 332 ครับ
ไหน
3332 ครับ 332เลข 332
เลขมันตรงกันเลยว่ะ
ครับผม 332
สาธุไป
ครับเอาแล้ว
ทำบุญ ไปโอเคโชคดี เด้ออย่าไปกินเหล้าน้ำเหลือกินได้แต่อย่ากินจน ไม่รู้เหนือรู้ใต้เดินโซเซกโซเซ ไม่เอา คนเราต้องรู้จักประมาณตน ใช่เพื่อนให้100กูก็จดหมด100เรื่องลุบ ไม่ได้